มาจ้า วันนี้กานีกินแซ่บพามากิน อาหารบ้านๆ แต่อร่อยแน่นอน กินกับมือนะ มือก่อนเลย ใส่นี้ จิ้มน้ำจิ้ม น้ำพริก น้ำพริกกะยา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Sedap น้ำพริกอ่ะ Tak tahu dah. Sedap rasa. จะเป็นร้านด้วย น้ำพริกอ่ะ Sedapด้วย ไป กินเลย สุดยอด จับลอง ลองอร่อยนะ Sedap sungguh. Buat main-main nasi bek ni sedap kok ya. Oh. Nasi bek ni sedap dah ni. น้ำพริกก็ไปสั่งร้านกะยาได้นะ ปียันยาช็อปอ่ะ ตามเลยค่ะ
Mama.
ชอบคลิปนี้ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจกานีกินแซ่บด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป Sedapnyo.